สวัสดีครับวันนี้เราจะมาชิมนะฮะแกงเห็ดเผาะฤดูกาลแรกนะครับวันนี้ดิ่งตรงจากจากไหนครับ
นครพนม
จากนครพนมเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมวันนี้ดูนี่ฮะอันนี้สดๆใหม่ๆจากท้องทะเลแล้วกันนะฮะ
ทะเลอีกแล้ว โอ้ย
<laughs> อ่ะต่อไปอย่าให้รอดีช้าอ่ะ กินแกงเห็ดเผาะแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการนะครับซอยให้ท่านดู นี่ ฮะ ดูร้อนๆเลยน่าจะร้อนนะดูนะครับ
เอาตักน้ำใส่ด้วยดิ
ใส่น้ำนะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ใต้คอมเมนต์แล้วกันครับ อ่ะมา แกงเห็ดเผาะฤดูแรกนะครับ จากเชฟอิฟอีกเช่นเคย ร้อนๆครับลงท้องครับ อืม
กัดโชว์หน่อยดิ
อืม
ให้มันแตก
ป๊อกเลยนะ
อ่ะสักเพลงดิสักเพลงดิ
แกง แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ้อเจาะสดเข้าไปนั่งแกงเปาะเปาะ สาวอ้ออ้อกินแกงเห็ดเผาะ สาวอ้อบอกว่าแซ่บหลายเด้
ก้มดูอะไรอ่ะ
จ้ะ <laughs>
เป็นไงอร่อยไหม
ป๊อกเลยนะ
คล้ายแกงหน่อไม้ไหมแต่แค่มันเปรี้ยวไงเพราะว่าเราใส่ใบส้มติ้ว
ไข่ไก่ อืม ทดเข้าไปตั้งแต่เปาะเปาะ
ให้แมงวันหน่อย
หืม อ่ะใกล้ๆเลยแล้วก็
เฮ้ย
เยี่ยม มาเลยพี่น้อง
พายติบเข้ามา อันนี้ถุงละเท่าไหร่
ถุงละกี่บาทครับจำไม่ได้ครับอันนี้ถุงละถุงละ
อันนี้ล้างแล้วก็ต้มแล้วถุงละสามร้อยบาทครึ่งกิโล
ถุงละสามร้อยบาทนะครับ
อืม อันนี้คือในหม้อก็คือแกงหนึ่งกิโลนะคะจะได้เท่านี้เลยค่ะ
นี่
คิดค่าแกงแค่ห้าสิบบาทนะคะ
ครับค่าเครื่องค่าอะไรนะฮะ
อ่าอันนี้คือแกงโลหนึ่ง
ค่าฟงค่าไฟ นี่ อันนี้กิโลครับ
อันนี้สองกิโลค่ะ
สองกิโล
ต้มออกมาก็น้ำหนักก็จะหายไปประมาณสองขีดครึ่ง
อืม
ถึงสามขีดแล้วแต่
อันนี้ก็
อ่อนๆนะคะ
หนึ่งกิโลเหรอ
อ่อนไหมอ่อนไหม
อ่อนมาก
อ่อนไหม ไหนชิมเม็ดใหญ่ๆสิ
เม็ดใหญ่ๆเลยเหรอ ตัวไหนวะ ใหญ่สุดยังไง นี่เหรอโอ้ อ่ะขออนุญาตชิมนะฮะ สองอันเลยปกเลย ฮะเอาชิมนะ เดี๋ยวใส่น้ำก่อนคลุกคลิกคลุกคลิก
โอเค อุ้ย เสียงดัง อ่อนไหม
อืม
อ่า เม็ดใหญ่ก็อ่อนนะแต่ก็มีบางเม็ดที่แก่นะคะ
อ่อนครับอ่อน ไม่มีแก่ครับรอบนี้
อ่อนกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ
อ่า โลละ อืมสดใหญ่
ร้อยกี่บาทนะ สามร้อย
ครึ่งโลสามร้อย
ครึ่งโลสามร้อย
โลละหกร้อย
โลละหกร้อยสนใจติดต่อได้ฮะ
ได้ ได้กำไรเท่าไหร่
ไม่รู้
<laughs>
มาเด้อโอเค